ก็คือเซอร์ไพรส์สำหรับน้องๆทุกคนค่ะ เย้ ดีใจด้วย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะน้องควีนและก็มามีนะคะ เรามาอยู่กันที่
เซ็นทรัลพลาซ่าแจ้งวัฒนะ
เซ็นทรัลพลาซ่าแจ้งวัฒนะ
แล้วคุยก็มาที่นี่เพื่อเพื่อนๆเลยนะคะแล้วเพื่อนๆอยากรู้ไหมคะว่าที่นี่น้องคุยมาเพราะอะไรน้องคุยมาซื้ออะไรที่ ตื่นเต้นที่สุดให้เพื่อนๆแล้วก็น้องควีนค่ะอยากรู้กันแล้วใช่ไหมคะงั้นตามน้องควีนมาเลยนี่ค่ะร้านนี้แหละค่ะที่คุยจะพาเพื่อนๆมานะคะนั่นชื่อว่า Wowpony ค่ะ
ใช่ค่ะร้าน Wowpony นะคะ
ไปดูข้างในกันดีกว่า นี่ค่ะ
ว้าว
ฮัลโหลหน่อยหน่อย เจ๋งมาก เหมือนเจลลี่อะ ขนมปังสอดไส้หรือเปล่าคะมัน ลองบีบ
ยูนิคอร์น ยูนิคอร์น
ไหนอะคะ
นี่ไง Don't squeeze นะอย่าบีบนะ
ไอ้ค่ะนี่คือน้ำแข็งใส
เหรอไอศครีม มันคือไอศครีม
อันนี้ไม่ค่อย slow แล้วค่ะแต่ว่าก็ slow แล้วค่ะ
น่ารัก
นี่ค่ะ slow มากเพิ่งบีบเมื่อกี้เอง ส่วน ร้านนี้ไม่มีแต่สกุชี่นะคะจะมีพวกมาม่าแล้วก็ของกินแล้วก็สลามค่ะนี่ค่ะ
โอ้มีสลามด้วย
นี่ มีแบบนี้ด้วยค่ะที่น้องคุยไม่อยากเชื่อเลยว่าเขาทำได้ไง นี่ค่ะมีแบบนี้ด้วยค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆบางสลามนะคะแบบบางสลามอาจจะไม่มีปิกาจูแต่บางอาจจะเป็นปิกาจูค่ะ ใสแบบใส อันนี้ตัวนี้พันตัวอะไรก็ไม่รู้ได้จำได้แต่ปิกาจู นี่นะคะบางสลามเขาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะสวยไหมคะจะมีเส้นหยิบๆขึ้นมาตัวตอนแรกเราคือมาเจอใช่ไหม ตกใจมากเขาทำได้ไงอ่ะหรือว่าเขาทำให้สลามมันยืดปุ๊บยังไงอ่ะ เขาทำได้ไงนะคือยังงงเลยอ่ะ แต่พอเล่นเราเอามาผสมกันก็จะเป็นสีที่ไม่สวยแล้วก็ อาจจะสวยบางครั้งก็ได้นะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆส่วนอันนี้นะคะก็คือขนมปังแพนด้าค่ะ
น่ารัก
ใช่ค่ะน่ารัก ค่ะนี่หายากนะจริงๆอ่ะ
เหรอ
ใช่
รู้ได้ไงว่า นั่นมีกระดูกด้วยลูกเห็นไหมเป็นกระดูกอ่ะ เป็นชิ้นมันนะ
เนื้อกระดูกค่ะเอาไปให้อุลากิน นี่ไม่ใช่
ให้เพื่อนๆดูสิคะ
นี่ค่ะกระดูกมันแข็งมากเลยอ่ะ
แต่อันนี้มันเป็นสกุชชี่นะคะ โอลาฟต้องชอบแน่เลย
โอลาฟกินไม่ได้โอลาฟกินแล้วโอลาฟตาย
นี่มีสีชมพูด้วย
ซาลาเปา ซาลาเปาใส่ลุงมุกค่ะ อ๋อน่าจะไม่ใช่มุกใช่มุกจริงๆด้วย ไม่สโลเลยค่ะ แต่ว่าสโลนะคะนิดนึง อันนี้น่าจะเป็นขนมปังค่ะ ส่วนนี้เป็นสตรอเบอรี่ค่ะ
นี่ที่มันชอบมากที่สุดเลยไม่ชอบอันนี้ไอศครีมน่ารักมากเลย
อุ้ยกลิ่นออกอะกลิ่นออก
มันหอมไหมอะ
กลิ่นออกเลยกลิ่นออก
กินออกไปไหนแล้วมันก็อยู่ในนี้
นี่ค่ะเงือกน้อย นี่คือความน่ารักนะคะส่วนนี้คือความโกรธค่ะ
อะไร
นี่น่ารักแล้วก็โกรธค่ะ
ไหนอะ
<laughs> นี่ค่ะข้างในนะคะก็จะเป็นป๊อปคอร์นแล้วเวลาเขาล่าเขาก็จะฟูแบบนี้ป๊อปคอร์นก็จะปุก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  คือตรงนี้มันแข็งนะ นี่ค่ะเพื่อนๆที่น้องเพนได้มา
โยเยอะเลย
เราก็จะกลับบ้านไปดูกันนะคะว่ามีอะไรอยู่บ้าง
โอ้เยอะเลยและตอนนี้นะคะน้องควีนแล้วก็หมามีแอนนะคะเราก็กลับมาถึงบ้านแล้วค่ะและถุง3ถุงตรงหน้านี้นะคะจากร้าน Wowpony นะคะ
ว้าวพอดี
ก็คือเซอร์ไพรส์สำหรับน้องๆทุกคนค่ะเย้ ดีใจด้วย นี่นะคะก็คือกิจกรรมแจกสกุชชี่นะคะตามที่หมามีได้สัญญาไว้นะคะเพราะว่าน้องๆนะคะหลายคนเรียกร้องกันมามากเลยอยากให้หมามีแจกสกุชชี่นะคะบางคอมเมนต์หมามีอ่านแล้วแบบน้ำตาไหล <laughs> บางแบบน้องๆหลายคนคอมเมนต์เข้ามาว่าหนูอยากได้สกุชชี่มากเลยค่ะหมามีหนูไม่เคยซื้อหนูไม่เคยมีสกุชชี่เลยค่ะ นี่เลยค่ะหมามีจัดให้แล้วนะคะแต่ว่าจะไม่ใช่ทุกคนที่จะได้นะคะ จะมีเฉพาะ10คนนะคะที่จะได้สกุชชี่นะคะจาก YouTube จากช่อง YouTube ที่ดูอยู่ตอนนี้นะคะแล้วก็อีก4รางวัลนะคะสำหรับน้องๆนะคะที่กดติดตามให้กับ เพจนะคะใน Facebook นะคะ Queen Tube ใช่ไหม แล้วก็น้องๆที่ยังไม่ได้กดติดตามให้กับเพจของน้องควีนนะคะเพจ Queen Tube นะคะก็กดติดตามให้ด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะเพื่อที่จะมีโอกาสถึง2ช่องทางเลยที่จะได้สกุชชี่จากทาง YouTube แล้วก็จาก Facebook Page ของน้องควีนนะคะโอเคสำหรับกติกานะคะ ครั้งนี้นะคะง่ายมากเลยแบบนี้ไม่ทำให้งงนะคะน้องๆแค่คอมเมนต์ทิ้ง Line ID ไว้นะคะใครที่มี Line ID นะคะทิ้งไว้นะคะแล้วก็หมามีจะ add ไปเพื่อพอจับรางวัลได้คนที่โชคดีหมามีจะ add ไลน์แล้วก็ทักไปขอชื่อและก็ที่อยู่นะคะเพื่อความปลอดภัยของน้องๆเองนะคะเพื่อความ safe ใช่ไหมคะแค่ทิ้ง Line ID ไว้ก็พอค่ะ ใช่ไหมไม่ต้องให้ที่อยู่อะไรเยอะแยะหมามีมานะคะเดี๋ยวเราค่อยคุยกันทีหลังหลังไมค์ดีกว่านะคะแค่ Line ID ก็พอค่ะแล้วก็10คนเท่านั้นนะคะที่จะได้ สกุชชี่ไป จากช่อง Queen Tube แล้วก็อีก 4 คนจะได้จากเพจ Facebook Page ของ Queen Tube เหมือนกันนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่ามีอะไรบ้าง
โอเคค่ะเรามาดูกันเลยค่ะว่าถุงแรกของเรามีอะไรบ้างค่ะอันแรกนะคะก็คือ
อะไร
ป๊อปคอร์นค่ะ
เย้ <laughs> น่ารักไหมโอ้
slow มากเลยนะคะ
ใช่ นี่ slow มาก
อันส่วนที่สองนะคะก็คือสตรอเบอรี่ dipping chocolate
โอเค โอเค
<laughs> อันนี้เป็นอันเล็กที่ slow มากเลยค่ะ
ใช่ค่ะ slow มากหนูเห็นไหมตั้งนานกว่ามันจะคืนตัวโอ้
ส่วนอันนี้นะคะเราคือว่ามันก็ รู้ว่าเราเคย
อันนี้น้องควีนเคยมีแล้วค่ะ
แต่ว่ามันแบบสีชมพูด้วย
ใช่เป็น2อันนะคะ เดี๋ยวมันขออ่านให้ค่ะ มันเป็นชื่อว่าอะไรนะ
อันนี้แข็งไม่ค่อย slow นะคะเทียบกับอันนี้อันไหน slow กว่า เค้กสตรอเบอรี่ช็อกโกแลตคิตตี้ค่ะ <laughs> ลองบีบกันนะคะ อันนี้ก็ slow นะคะก็ slow อยู่
อันนี้เขาเรียกว่าตัวอะไรนะหมามีไม่รู้จัก
ใช่ค่ะ
เหมือนกัน
ส่วนอันนี้ก็น่ารักมากเลยเหมือนตรงนี้คล้ายๆกับสปาเกตตี้
<laughs> ไม่มันเป็นเหมือนครีมเหมือนเป็นเค้กสักอย่างหนึ่งอะลูก ใช่ไหมมันดูเหมือนเค้กแต่ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไร
หรือว่ารสกล้วยค่ะรสกล้วยและรสสตรอเบอรี่
อ๋อ เหรอ
และรสช็อกโกแลตของโปรดค่ะ อันนี้ก็มี3อันด้วยกันนะคะ
ไหน
อันนี้จะเป็นช็อกโกแลต
เหมือนเป็นโคนเลยเนาะ
ตรงนี้ ใช่ค่ะตรงนี้เป็นรสสตรอเบอรี่นี่ก็จะเป็นเหมือนกันนะคะ
มันคือตัวอะไรอ่ะ
อันนี้เป็นอันเล็ก อันนี้เป็นอันเล็กที่ slow ที่สุดเลยค่ะ
หมดแล้วใช่ไหม
ถุงต่อไปค่ะ
เอาถุงนี้ต่อไปเลยค่ะ
ค่ะอันนี้ก็จะมีแต่ป๊อปคอร์นนะคะ
ป๊อปคอร์นอันนี้เป็น
rainbow
rainbow นะคะนี่เป็นสีสวยงาม
ส่วนอันนี้เป็น
ขาวแดง
ขาวแดงนี่เป็น rainbow ตามสีสันค่ะ
ก็ slow เหมือนกัน
อุ้ยกลิ่นออกอะมามี
กินออกมาเลยเหรอหอมเหรอ
หอมค่ะ
อยากแอบดมอ่ะ อยากแอบดม
แม่ได้กินนะคะ
แต่มัน slow มากเลยอ่ะ
ค่ะ
หมดแล้วใช่ไหม
ค่ะ
ถุงสุดท้าย
อันนี้นะคะก็จะเป็นของพี่ฟิวค่ะ
ใช่ค่ะจากช่อง Happy Channel นะคะใครที่เป็นแฟนคลับของน้องฟิล์มแล้วก็น้องฟิลอยู่นะคะที่ช่อง Happy Channel นะคะ
มันดูน่ากินมากเลยอ่ะ
นี่นะคะเป็น Collection Cutie Waffles นะคะ
มามีรู้อยากกินจังอ่ะ มันดูน่ากินเป็นขนมเค้ก
ถ้าใครอยากจะมีเจ้าตัวนี้ไว้นะคะ หมายถึงว่าคนที่พลาดจากรางวัลนี้แต่ว่าอยากจะได้สกุชชี่ตัวนี้ของ Happy Channel เขาไว้นะคะ
ไปซื้อได้เลยที่
ใช่ค่ะ
วาวโพนี่
ว้าวโพนี
ว้าวโพ่ นี่
เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะค่ะ
ค่ะ
โอเคแล้วเดี๋ยวมามีมาทวนให้อีกรอบนึงนะคะว่าจะต้องทำอะไรบ้างนะคะในการที่จะได้สกุชชี่รางวัลใดรางวัลหนึ่งไปนะคะจากกิจกรรมในครั้งนี้นะคะน้องๆก็แค่คอมเมนต์นะคะ Line ID ไว้ที่ใต้วิดีโอนี้เลยนะคะที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะแล้วก็กดคอมเมนต์บอกมามีแค่ Line ID พอค่ะแล้วเดี๋ยว พอหลังจากจับรางวัลแล้วคนที่ได้รางวัลนะคะมามีก็จะแอดไลน์แล้วก็ทักไปขอชื่อที่อยู่สำหรับ จัดส่งสกุชชี่นะคะ10 คนนะคะจะได้ใน YouTube จาก YouTube แล้วก็อีก4 คนที่จะได้จาก
ได้มา
Facebook Page
บุ๊กเพจ
ใช่ค่ะโอเคมามีขอให้ทุกคนโชคดีนะคะไม่สิ ไม่ใช่ทุกคนที่จะโชคดีนะคะอันนี้ก็คือ
ขอให้บางคนโชคดี
<laughs> ขอให้บางคนอันนี้ก็คือบางคนเท่านั้นนะคะที่จะได้จะไม่ทุกคนแต่ว่ามามีสัญญาจะจัดกิจกรรมแบบนี้ให้บ่อยๆนะคะเพื่อ
ค่ะ
ทุกคนจะได้มีโอกาสที่จะได้เหมือนกันนะคะ
ได้
โอเคเดี๋ยววันที่ เดี๋ยวมามีจะมาประกาศรางวัลนะคะวันที่ 7ดีกว่าค่ะวันอาทิตย์ที่7นี้นะคะน้องๆมีเวลาแค่5วันนะคะสำหรับกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์ Line ID เข้ามานะคะแล้วก็เดี๋ยววันอาทิตย์ที่7นะคะแบบนี้จะมาประกาศทั้งใน Facebook แล้วก็ YouTube ค่ะแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าใครจะโชคดีได้สกุชชี่ไปโอเค
เย
สำห้รับวันนี้นะคะหมอมีและก็น้องควีนนะคะต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ
น่ะค่ะ Bye bye stay cool and be a queen.
บา
Bye.
ย